สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับผมเป็นเหรียญพญาครุฑแนะนำให้จองนะฮะเหรียญพญาครุฑหมื่นยันพันคาถามหาเวท นะครับของพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับของวัดวัดห้วยด้วนเป็นรายการลุ้นนะครับ ลุ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทบวกค่าส่ง ems ห้าสิบบาท นะครับจะจองกี่ลุ้นส่งที่เดียวกันผมก็คิดค่าส่ง ems ห้าสิบบาทแต่ถ้ายกลังเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับส่งให้ฟรี ems ครับผมลุ้นก็จะได้รายการตามรูปนี้นะฮะเอาคร่าวๆนะฮะอาจจะได้เป็นเนื้อเงิน ลงยาราชบดีองคุดนะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือเป็นสำริดชุบสองกษัตริย์หรือเป็นทองแดงซาตินหรือเป็นทองเหลืองซาติน นะครับหรือเป็นทองแดงลงยาหน้า เงินหน้าหลังนะครับผม นะครับ เยอะแยะนะฮะหรือว่าเป็น ทองแดงลมดำเป็นอัลปาก้าก็ได้ อัลปาก้าลงยาสีต่างๆนะครับเป็นทองทิพย์ลงยาสีต่างๆแล้วก็เป็นฝาบาทลงยาสีต่างๆนะครับทองแดงลงยาสีต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็น นะครับตามนี้นะครับ ตามรูปเลย ถ้ารูปไม่ชัดเดี๋ยว นะครับบอกผมผมส่งรูปให้ดูอีกรอบก็ได้ ก็จะได้ลุ้นเป็นเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับหรือลูกค้าจองรุ่นหนึ่งก็ได้นะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทบวกก็ส่งอีกห้าสิบบาทแต่ถ้ายกลังเนี่ย นะครับจะมีแถมอีกนะครับแถมเหรียญยกลัง นะครับก็จะมีอัปปาก้าลงยาธงชาติมีทองฟ้าบาทลงยาธงชาติ มีสำริดชุบแบ็คทองแล้วก็สำริดชุบแบ็คเงิน นะครับผมตามรูปนี้เลยนะครับสวยมากนะครับผมสวยงามมาก นะครับจะยกลังก็จะได้เพิ่มอีกสี่เหรียญนะครับได้เพิ่มอีกสี่เหรียญ นะครับ รายการนี้สวยงดงามน่าสะสมนะครับสำหรับคนที่นิยมสายพญาครุฑ นะครับสายท้าวเวสสุวรรณนะครับสนใจก็นี่เบอร์บัญชีผมนะฮะสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ